รถนั้นจะพังง่ายไหม จะระเบิดหรือเปล่า อัตราการเร่งนะคะ อาจจะไม่ดีเท่ากับการใช้รถน้ำมัน สวัสดีปีใหม่กันนะคะทุกคนค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับโบนัสที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ของเราเองค่ะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ คนกำลังมองหาที่จะซื้อรถที่ประหยัดน้ำมันกันมากขึ้น ในรูปแบบของไฮบริดและ อี วี นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างมากนะคะ แต่รถนั้นค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยทีเดียวค่ะกำลังคนซื้อนั้นก็จะน้อยลงนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงทีเดียวเลย แล้วยังมีพลังงานทางเลือกอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนไทยเรานั้นใช้กันอย่างยาวนานมาก ก็คือรถใช้แก๊ส CNG และ เอ็น จี วี นั่นเองค่ะ แต่ด้วยบางคนก็แอบกลัวกันเลยนะคะ ว่ารถนั้นจะพังง่ายไหม จะระเบิดหรือเปล่า แล้วเราไปดูวิธีการใช้และข้อดีข้อเสียกันเลยค่ะ ดูข้อเสียกับการใช้รถแก๊สกันค่ะ ข้อเสียนะคะ ปั๊มแก๊สอาจจะไกลบ้าน และต้องดูแลกันอย่างเป็นพิเศษ อัตราการเร่งนะคะ อาจจะไม่ดีเท่ากับการใช้รถน้ำมัน และที่สำคัญนะคะ อะไหล่บางชิ้นอาจจะมีที่ค่อนข้างที่ราคาสูง เราไปดูข้อดีกับการใช้แก๊สกันเลย มาดูนี่ หมดกังวลเรื่องความปลอดภัย เพราะเราติดตั้งจากโตโยต้าแท้ และที่สำคัญนั้นแก๊สถูกกว่าน้ำมัน ถึงแม้น้ำมันจะถูกกว่าแล้วก็ตาม ไม่พังง่ายอย่างที่คิดขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละคน การใช้งานนั้นยาวนานมากกว่า สิบ ปี เพราะว่าเรายังมีเช็คศูนย์โตโยต้าได้ ทางเรานะคะมีรถติดแก๊สดีๆ มานำเสนอนะคะ test จากโรงงานโตโยต้าเลยทีเดียวนะคะ การันตีจากพี่โก้ เอ็ก โอ Auto Sport ค่ะ เป็นเจ้า Altis หนึ่งจุดหก อี ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เราไปดูรีวิวกันคร่าวๆเลย
วิ่งดี เมื่อกี้ร้อยยี่สิบนะน้ำมันเมื่อกี้เมื่อกี้น้ำมันเลย นี่เป็น CNG ละ CNG โหมดแล้วครับ
อ่าฮะ
ผมว่า CNG วิ่งดีกว่า ผมว่า CNG วิ่งดีกว่า เริ่มที่ข้อมูลคันนี้ก่อนพี่คันนี้คือ
ได้ครับพี่
Toyota Altis ปี
สองพันสิบสี่ เป็น หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ตัวนี้เป็นตัว CNG โรงงาน
อ่า ไม่ได้ไปติดเอง
ไม่ได้ติดเอง
ออกจาก Toyota Motor ประเทศไทยเป็นแบบนี้เลย เดินดูทั้งหมดเนี่ย สวยหมดเลย
ครับพี่
ห้องเครื่องสวยคานสวย
ครับ
ด้านท้ายก็มีแท้งเอาตะกล้องมานี่ถือว่าคันนี้เรียบร้อยเลยสมมากๆสำหรับคนที่อยู่ในเมือง
ครับ
เงินเดือนเริ่มต้นพนักงานใหม่
ใช่ใช่เพราะว่ามันผ่อนแค่ประมาณไม่ถึง เจ็ดพัน พี่ หกพัน
เนี่ย
ปลายๆเนาะ แล้วผมมีให้พี่ให้ลูกค้าเลือก สิบ คันพี่ตัวเนี้ย
แล้วผมกล้าพูดว่าถ้าคันนี้หนึ่งในสิบเป็นแบบนี้ ไอ้เก้าคันที่เหลือก็เป็นแบบนี้แหละ
แน่นอน
กันบ้างคะที่ดูรีวิวกันไปแล้วกับ Go เอ็ก โอ Auto Sport น่าสนใจกันแล้วใช่ไหมวันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดีๆเลยนะคะเครดิตดีนะคะ ออกเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนั้น ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะ อย่าลืมโทรเข้ามากันเยอะๆนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด สอง หนึ่ง แปด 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 อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย